สวัสดีครับอยู่กับ Kao Freedom เหมือนเดิมนะครับ ก็กลับมาหมายเดิมนะครับ ใส่ซ้อนๆกันเลยนะครับ เว้นไป 2-3 วัน ดักหนูนะครับ ครั้งนี้เราดักไว้19หลังครับ มัน เคยได้หนูใหญ่ไป ตอนมาใส่ครั้งแรก แล้วก็ครั้ง2ครั้ง3นี่ได้หนูเล็กตลอดเลย มาครั้งนี้ประมาณครั้งที่4แล้วจะไม่ผิด มันทำให้ข้องใจครับ เพราะว่า <laughs> มันมีขี้หนูใหญ่อะแต่ว่าได้แต่หนูเล็กตลอดอะ ผมก็เลย ลองสารพัดเหยื่อเลย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ดูกันครับว่ามันจะติดไหม มันทำให้เราข้องใจนะครับ <laughs> วันนี้ใส่ไว้19หลัง จะมีตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวลุ้นกันครับ โอ้โห หลังแรกลั่นครับ แต่ไม่ติด ลั่นแต่ไม่ติดนี่แปลกๆนะ โอ้โห มีรอยเลือดด้วยครับ มีรอยเลือด มีรอยเลือดนะครับนี่ครับ เห็นไหม ติดกับใบไม้อยู่ โอ้โห ลั่นแต่ไม่ติด มันทำให้ข้องใจครับ เพราะว่า ได้ไปมีแต่หนูเล็กแล้วดูครับ ดูร่องรอยของมันนะ เนี่ยครับ มันเป็นขี้หนูใหญ่นะครับ มันไม่ใช่หนูท้องขาวที่เราได้ไป มา หลังแรกพลาดไปเว้ย หลังที่สอง หลังที่สองไม่ลั่น หลังที่สองไม่ลั่น นิดเดียวจะลั่นแต่ไม่ลั่น กลับมันตกดินก่อนครับว่าแล้วหลังนี้ กลับมันไปตกดินก่อนนะครับ ดูนี้หน่อยสิ โอ้อันนี้ก็ไม่ลั่น เหยื่อหมด โอ้ฉลาดเว้ย เหยื่อหมดนะแต่ไม่ลั่น ตรงนี้ดูขี้เป็นกระจองขี้เป็นกองเลยครับ ดู นี่แหละทำให้ข้องใจอ่ะ ข้องใจว่า ทำไม เราได้แต่หนูเล็กนะครับ สามหลังผ่านไป ข้างในนี้ โอ้โห ไม่โดนเลย นี่สามหลังไม่โดนเลยครับไม่เข้าเลยครับ ดูนะครับ ดูร่องรอยการกินครับ นี่ครับ โอ้ ไม่เข้าอีกตามเคยครับ ผ่านไป6หลังแล้วนะครับ ผ่านไป6หลังก็ยังไม่โดนนะครับ นี่ จะเป็นไปได้ไงวะ ทำไมมันฉลาดเยี่ยงนี้ ต้องใช้อะไรดีเนี่ย มีใครรู้บ้างครับผมต้องใช้อะไรดักดี ชึบ6หลังผ่านไป ไม่มีติด หลังที่7โดนครับแต่เป็นหนูเล็กอีกแล้วครับ นี่ครับ โดนนะครับ เป็นหนูเล็ก หนูที่เราไม่ประสงค์นะครับ โดน แต่เป็นหนูเล็กตามเคย เหมือนมีตัวอะไร ลากไปกินด้วย เนี่ยแทะหัวซะเละเลย โอเค หลังที่7ท้องขาวเหมือนเดิมครับ หลังที่8หลังที่8ก็ท้องขาวอีกตามเคยครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ นี่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไซส์งามขึ้นมาหน่อยนะครับหลังที่8โอเค นี่ หลังที่9ไม่มีนะครับ เราตามหาไอ้ตัวใหญ่ที่มันขี้นี่ครับ หลังที่9ไม่มี หลังที่10ก็ยังไม่มีนะครับ หลังที่10ก็ยังไม่มี11มีครับ11มี จะเป็นหนูเล็ก อีกตามเคย นี่ครับ หลังที่11หนูเล็กนะครับ เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ หลังที่11ของเรา ดู อีก8หลัง ดูทางนี้ มีขี้กับกอพง ทุกกอนะครับ8หลัง หลังนี้โดนอะไรครับ ลากมานี่ ยังไม่ตายนะครับ โอ้โห นี่ครับ ยังไม่ตายครับ โดนหมิ่นนะครับ หลังที่ 12ของเรานะครับ โอเค มาดูหลังที่13กันต่อครับ หลังที่13อยู่ ตรง ไหน13นี่ครับ เหมือนเดิมครับ13ก็ติดหนูเล็กอีกแล้วนะครับ หนูเล็ก ยังไม่เจอตัวใหญ่เหมือนเดิมครับ14ของเรานะครับ14ไม่ลั่นนะครับ14ไม่ลั่นนะครับ14ไม่ลั่น มาดู15ต่อไปครับ หลังที่15ก็ไม่ลั่นนะครับ 15 15ก็ยังไม่ลั่น 16ข้างในนี้ ไม่ลั่นครับ 17ก็ไม่ลั่นนะครับ ยังไม่เจอตัวใหญ่เหมือนเดิมนะ โห หลังนี้ลั่นนะครับแต่ไม่โดน18 19ไม่ลั่นครับ ขี้เม็ดเบลเลอร์เลยครับ ให้ตายเถอะ โอเคครับ ครบ19หลังของเรานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าได้หนูกี่ตัวครับ ครับอันนี้ก็เป็นหนูที่เราได้มานะครับ1 2 3 4 5ตัวนะครับ วันนี้ได้5ตัว แล้วเหยื่อที่ผมเอามาโรยนะครับ เหยื่อที่ปักก็เป็น ข้าวโพดนะครับ แล้วผมก็เอาเหยื่อตัวนี้นะ <laughs> เหยื่อตกปลานะครับ นี่สูตรมะขวิด เหยื่อตกปลาแต่มันหอมนะครับก็ผสมขนมปังอะไรมาอย่างเงี้ย แล้วผมก็ใช้โรยนะครับโรย กับดักของเรานะครับ โรยตรงเหยื่อนะครับ ก็ได้ผลนะครับแต่ว่า เหมือนเดิมครับยังไม่มีตัวใหญ่ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กด ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ